และพาคุณผู้ชมไปต่อค่ะกับการร่วมงานเปิดร้านแนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของคู่รักคนบันเทิงนะคะท็อปพิพัฒน์กับนุ่นศิรพันธ์ค่ะ
แม้สาวนุ่นศิรพันธ์จะไม่ได้ลงขันร่วมหุ้นในกิจการร้านอีโคช็อปที่ขายสินค้าแนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของหนุ่มท็อปพิพัฒน์แต่สาวนุ่นก็ขอพ่วงตำแหน่งที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดโดยไม่ได้รับเงินเดือนเลยนะคะเพราะหวังให้ธุรกิจของแฟนหนุ่มถูกใจกลุ่มลูกค้ามากที่สุดค่ะ
จริงๆนุ่นพูดชอบเสนอในเรื่องของ ของของท็อปใช่ไหมคะแทนตัวเองเหมือนเป็นลูกค้าค่ะเขาจะได้ฟังความเห็นที่แบบมันหลากหลายมากขึ้น
บางทีเรามองในมุมเรามุมเดียว โฟกัสที่จุดเดียวมันก็อาจจะทำให้เราไม่เห็นบริเวณรอบๆข้างที่บางทีเราไม่ได้ไม่ได้มองหรือว่าเราไม่ได้สังเกตเห็นแต่ถ้าเกิดนุ่นมาช่วยมองเนี่ยบางทีนุ่นก็จะมองสิ่งรอบๆข้างด้วยมันก็สามารถที่จะทำให้เราพัฒนาได้เรื่องการขายเรื่องการดูแลลูกค้าหรือว่าเรื่องการดูแลพนักงานของผมเองเนี่ยครับ
งานนี้ทั้งคู่ยังเปิดอกเรื่องความหวานว่าเพิ่งกลับมาจากทริปซ้อมฮันนีมูนเอ้ยทริปท่องเที่ยวอิตาลีที่ควงกันไปยาวนานถึงครึ่งเดือนแต่ไม่ได้หวานเพียงอย่างเดียวเพราะหนุ่มท็อปยังขอเก็บเกี่ยวไอเดียดีไซน์มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในร้านหวังต่อยอดให้เป็นแบรนด์ระดับโลกอีกด้วยค่ะ
ก็ได้เห็นมุมมองของเอ่อ การจัดงานของเขา ได้เห็นมุมมองของดีไซเนอร์ที่มาจากทั่วโลก ได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยแนวความคิดใหม่ๆแล้วก็ได้มองเห็นช่องทางว่า ปีหน้าน่าจะเป็นทีของเราบ้าง เราก็จะเอาของเราไปในปีหน้าด้วยครับ
เช่นอะไรบ้างคะของที่มองไว้
คือผมว่าผมจะเอาเฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบไว้ เอาไปที่นู่นเพื่อที่เอาไปโชว์แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาซื้อแบบหรืออะไรก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึง
ส่วนผลิตภัณฑ์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของหนุ่มท็อปจะไปได้ไกลตามฝันหรือเปล่าก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ